ว้าวหนูได้นี่
เดี๋ยวเราจะไปตามเด็กๆกันลงมานะคะ
สว่างเต็มหน้าเลยอ่ะเอ๊ะ
ใส่ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ทำไมมันเยอะจัง
คะ
นี่ไข่สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
นะคะเราจะมาแกะ
เราจะมาแกะ surprise
ไข่เตรง
egg
ใบแรกของพี่มินดาจะได้อะไรนะคะเดี๋ยว
นี้ ใบนี้
แกะของเล่นก่อนนะ
อะไรคะเนี่ย
แกะอันนี้ว้าว
ของหนูอันนี้
โลมา
โอ้
อู้
ย ปลา
ปลาอะไรอ่ะฉลามเหรอคะอุ้ย
ปลาหมึกปะเนี่ยมันเป็นแบบ
นี่ทุกคน
ห่างด้วย
โอ้โห หนูทำได้กี่ชั่วโมงนี่ มันไม่ใช่อย่างเดียว
เรียนถ่ายภาพให้มันได้ดอก
มันมีไอ้เจ้านี่ด้วย เดี๋ยวมา
ไหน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 
นี่
แบบนี้
หนูก็จะได้น้อง dolphin หนูจะได้น้องปลาโลมามาสองตัว
dolphin มาสองตัวใช่ไหม
เขาให้วางแบบนี้ไง
วางบนนี้เหรออุ้ยได้มาแล้วตัวต่อไปตัวต่อไปใบที่สองใบที่สอง
ค่อยไป
ใบที่สองหนูแกะก่อนบ้าง
ชื่อ
ไหนดู
ว้า
ว้า
ว
วหนูได้นี่
โอ้โหอะไรคะ
ปลาหมึก
เฮ้ย
ปลาหมึกเหรอ
ไม่ใช่นี่หว่ามันเป็นอันนี้เป็นแม่มันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
ตัวนี้เขาให้
อุ้ยน้องก็มีติ๊กเกอร์เหมือนกันหลายลายเลยอะ
ตกแต่ง อ๋อ
ยังไงยังไง
รู้แล้ว
ยังไงยังไง
มันมีตัวคู่ของมันตัวนี้คู่กับตัวนี้
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วตัวนี้ก็คู่กับตัวนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าคนนี้
จะได้หรือเปล่า
น่า หนูว่าตัวนี้น่าจะคู่กับตัวนี้มากกว่านะแต่คนนี้ไม่มีตัวค่ะ
น่าจะได้นะ
อุ้ย เพนกวิน
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ปากยาวขนาดนี้เพนกวินบาทเท่านี้เอง
นี่ไง
อุ้ยมันอ้าปากได้แล้วเก็บของได้แล้วนะ
อ๋อ เก็บอ๋อมันเป็น
นี่คือปากของนกกระสา
เฮ้ย
ฮะ
อันนี้เอาไว้เก็บของเอาไว้เก็บ
อาปากหน่อยฮะ
ไหนไหนไหน
เก็บและสะอาดเรียบร้อย
ไม่เห็นไม่เห็น ไหนอ้าปากให้ดูหน่อยค่ะ
เดง
งับโอ้ยตัวนี้กินเก่งอ่ะ
อ๋อนี่ไงมีปลาวาฬโอ้มีปลาวาฬตั้งหลายสีแน่มี สีดำ
เอ๊ะมิมันจะต้องติด
สีชมพ
สีชูมพู แล้วก็
ค่ะ
สีขาว
เฮ้ยสีเทา
นี่ไง
นกกระสากับปลาเป็นเพื่อนกัน
ด้านหลังเราก็ต้องติด
จริงเหรอมันไม่กินกันแน่นะ
ไม่กินค่ะ
น้องไม่เรียนเปิดออกมา
มาเดี๋ยวพี่แกะให้นะ
โอ้ เปิดออกมาเปิดออกมา
แกะเลยนะของเล่น
ทีละคนทีละคนพี่มินดาก่อน
น่ะ
แท้แดมอุ้ยอะไรเอ่ย
แค่แดง
โอ้
ย
ในของน้องของน้องว้าว
โอ้ยมีสติ๊กเกอร์มีอันนี้ให้ด้วยปลาหมึกใช่ไหม
หนูอยากได้ด้านไหน
นี่นี่นี่
โอ้
นี่
ใหญ่มากเลยอะเพื่อน
ไหน
อันนี้มันทำให้ใหญ่ และตอนเปิดออกมาจิ้วดิวแล้วตอนใส่เข้าไป ใหญ่เว้ย
เดี๋ยวขอดูหน่อยมิลินขอดูหน่อย
อันนี้ของหนูอุ้ยหนูได้ปูตัวน้อยเด้
อุ้ยสวยงา
อันนี้ของมิลิน
ม มาอะไรคะ
อ๋อนี่ปูตัวน้อยของหนูอ๋อเป็นตานี่ไง
ขอดูหน่อย
ปู
อ๋อ
เป็นกึ่งน้อยของหนูอ่ะ
อันนี้เอาไป
แต่ไม่ได้ตบ
สแตมป์ก็ได้มั้งเนี่ยใช่ไหมเป็นแผ่นทองอ๋อนี่ไงเขาไปสแตมป์แบบนี้เห็นไหม
ใช่เขาเอาไปว่า อ๋อเขาที่หนึ่งเอาอันนี้ไปต่อกันเหรอ
โอเคครบแล้ว
แล้วก็อันนี้ของหนูอีกอันนึงให้น้องปูจับ
ป่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะคะป่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะว่าพี่มินดากับน้องมิลินได้ตัวอะไรบ้าง
อันนี้ป๊าป๊า อันนี้ป๊าป๊า อันนี้มาม่า
อะไรป๊าป๊า
อันนี้ป๊าป๊าอันนี้มาม่าแล้วก็อันนี้ลูกสาวแล้วก็ลูกชายแล้วก็ พี่เลี้ยง
อือหือโอเคครบแล้วนะ
และก็มีของเล่นให้พี่เลี้ยง
ของน้องบ้างของน้องบ้างของน้องมิลินได้อะไรบ้างคะตัวแรกคืออะไร นี่ปลาใช่ไหมปลา
ปลา นก
นกกระสา
มีปลาแล้วก็มีถ้ำของปลาด้วยใช่ไหม
กระสา
ใช่แล้วก็ได้นกกระสา
นกกระสามีอะไรอยู่ข้างในคะ
ติ๊กเกอร์เอาไว้เต้นเอาไว้เก็บ
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ต่อให้กันแล้วกัน
นกกระสาแล้วก็มีสติกเกอร์มันนกนางนวลหรือเปล่าคะ น่าจะเป็นนกนางนวลนะเนี่ย
นี่ ปลาใหญ่เหรอ
แต่ปากใหญ่มากเลยนกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นกนางนวลแหละ
โอเคแล้วชิ้นที่3อะไรคะของน้องมิลิน
แหวน
เดี๋ยวขอดูสิ
โอ้โห จะได้สวยมากเลยบนมือ
แล้วของน้องของน้องล่ะ
นี่แหวนอันสุดท้าย
ให้เด็กๆไปเล่นกันก่อนเนาะ
ใช่หนูอยากเล่นแล้วตอนนี้
โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย